สวัสดีค่ะ คลิปนี้ต้อยจะมาพูดเกี่ยวกับการอัปเดตสถานการณ์โลกแล้วก็ผู้คนนะคะ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะมีการล่มสลายของม่านพรางมายาที่ถูกปิดเอาไว้ในโลกของเราค่ะ มันเป็นเรื่องของพลังงานในระดับพลังงานของโลกภายใน จะเปิดเผยความจริงที่ถูกปกปิดเอาไว้ แสดงให้ออกให้เห็นกว้างมากขึ้น เพราะว่ามันไม่สามารถปกปิดความจริงต่อไปได้อีกแล้วค่ะ จะมีพลังงานแสงบริสุทธิ์เข้ามา เป็นพลังงานที่เข้ามาทำลายความมืดทั้งหมด แสงนี้จะอยู่ที่นี่เพื่อที่จะชำระล้างกรรมเก่าทั้งหมด และจะช่วยให้มันขึ้นสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้นค่ะ คือเป็นการล้างชำระล้างกรรมที่หนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดาวเคราะห์โลกหรือว่าเหล่ามวลมนุษย์ คือหลายคนจะถูกปลดปล่อยออกจากพลังงานแห่งความมืดค่ะ และก็จะได้พบกับตัวตนของตัวเองภายในที่แท้จริง จะมีการเปิดใช้งานในระบบใหม่ของหลายๆคนค่ะ และจะมีการขับไล่พลังงานความมืดออกจากจิตวิญญาณของผู้คน พลังงานมืดหรือว่าสิ่งที่ตกค้างในร่างมนุษย์จะถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ และจะถูกนำพวกเขาให้กลับไปยังที่พวกเขาจากมาค่ะ หลังจากที่ทุกคนโดนครอบงำจากพลังงานด้านมืดมานานแสนนานหลายภพหลายชาติ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าต่อจากนี้ ผู้คนจำนวนมากจะรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อใครทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็จะพบว่าตัวเองกำลังแสดงคำพูดหรือการกระทำที่ไม่ใช่ตัวเอง แล้วก็จะคิดได้ว่าเป็นการแสดงตนของด้านมืดมากกว่าค่ะ ความมืดเหล่านี้จะไม่สามารถติดตามเราได้ เราจะแยกจากมัน จะเกิดการปั่นป่วนไปทั่วโลก เมื่อแผ่นดินถล่มเกิดขึ้น เราจะเห็นพฤติกรรมหรือว่าเหตุการณ์ของแผ่นดินโลก และผู้คนโดยรวม หรือว่าส่วนบุคคลที่ก้าวร้าว และเหตุการณ์ต่างๆ จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆบนโลกและผู้คนที่เราได้พบหรือว่าผู้คนที่เราได้สัมผัส ให้เราระวังในการโจมตีการรุกราน โดยที่เราไม่ได้คาดคิดจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราค่ะ หลายคนจะทำในสิ่งที่ผิด และหลายคนจะมีการสำนึกผิด และรู้สึกสิ้นหวังในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปค่ะ จะเกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งมาก เพราะว่าพลังมืดชอบความวุ่นวาย และโศกนาฏกรรม และก็ดูดพลังงานมากเท่าที่จะรับได้ แล้วก็จากไปค่ะ ก่อนที่จะจากไป หลังจากที่เสร็จสิ้นการกวาดล้างและปลดปล่อยคลื่นแสงนี้ หลายคนจะเริ่มตื่นขึ้นและก็เป็นอิสระจากการครอบครอง คือทุกคนจะมีอิสระจากการครอบครอง และทุกคนจะรับรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น ผืนแผ่นดินโลก ผืนน้ำก็จะเป็นอิสระจากความมืดทั้งหมด และเปิดใช้งานแสงบริสุทธิ์ให้เข้ามาได้ค่ะ แต่กรรมยังคงเป็นกฎสำคัญในการปรับสมดุลใหม่สำหรับผู้ที่ยังอยู่ภายใต้กฎของโปรแกรมเก่าอยู่ คือใครที่ทำสิ่งใดไว้ จะมีการเปิดเผย จะมีการเผยแพร่เป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะเป็นโอกาสในการปรับสมดุลใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ โศกนาฏกรรมที่ผ่านมานั้นยังถือว่าน้อย ที่เกิดเหตุการณ์ปั่นป่วน หรือว่าผู้คนล้มตาย หรือว่าเกิดปั่นป่วนไปทั่วโลก นี่ยังถือว่าน้อย น้อยกว่าอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ เพราะว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะมีเหตุการณ์ที่เกิดหายนะครั้งใหญ่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตข้างหน้าอันใกล้นี้ ให้พวกเราปรับจิตสำนึก ยกระดับขึ้นมา คนที่ ปรับจิตสำนึก ปรับจิตวิญญาณให้ยกระดับสูงขึ้นมานั้น จะถูกแยกให้อยู่ระหว่างตรงกลาง ในการเผชิญเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ ให้พวกเราจดจ่อกับการทำจิตให้บริสุทธิ์ และเพิ่มพลังความถี่สูงเพียงเท่านั้น ส่วนคนที่เข้าร่วมโศกนาฏกรรมทั้งหมด หรือว่า มีชะตากรรมที่เข้าร่วมกับโศกนาฏกรรมทั้งหมด คือกลุ่มผู้ที่ยังคงมีกรรมเก่าที่หนักมาก จึงอยู่ในเส้นเวลาหรือว่าไทม์ไลน์นั้นๆ เนื่องจากว่าจิตวิญญาณของพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้รับผิดชอบในการกระทำของตนเอง และไม่ได้สนใจที่จะเชื่อมโยงกับพลังงานความถี่ที่สูงขึ้น ไม่ได้ให้ความร่วมมือในการรักษาจิตวิญญาณหรือว่าจิตสำนึกของตัวเอง เราต้องตัดขาดจากการเชื่อมต่อกับโลกเก่าที่เป็นความเชื่อเก่าหรือว่าโลกมายาทั้งหมดให้ออกไป และก็ให้ทำงานทำหน้าที่อย่างมีสติ โฟกัสแต่จิตภายในของเราทั้งหมด และให้อยู่โลกแห่งความเป็นจริง หลังจากนั้นเราจะฟื้นความทรงจำที่แท้จริงบางส่วนของเรา จะเกิดความเท่าเทียมกันระหว่างเพศหญิงและเพศชาย และจะเกิดความเท่าเทียมกันในทุกสรรพสิ่ง นี่คือความจริง และขอให้ทุกคนสร้างแต่พลังงานบวก ความถี่บวก และก็พลังแห่งความสุข ให้จำไว้ว่าความรักและแสงสว่างคือกุญแจสำคัญ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ